สวัสดีค่ะ มาถึงช่วงเจาะทั่วไทยกันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเรายังอยู่กันที่จีนนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับความยิ่งใหญ่ทางพุทธศาสนากันค่ะ เราจะไปกันที่มณฑลยูนานนะคะ กับวัดหยวนทงค่ะ ซึ่งที่วัดแห่งนี้มีพระพุทธชินราชประดิษฐานอยู่ที่นี่ด้วยค่ะ
วัดหยวนทงเป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดและก็เก่าแก่ที่สุดของมณฑลยูนานค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนหยวนทงเจียง เป็นอารามทางพระพุทธศาสนาที่ใหญ่ที่สุดในคุนหมิง ภายในวัดตกแต่งร่มรื่นสวยงาม กลางลานก็จะมีสระน้ำขนาดใหญ่ สร้างมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถัง อายุอานามยาวนานจริงๆค่ะ ประมาณ 1,200 กว่าปีมาแล้วแต่การสร้างวัดแห่งนี้ดูแล้วจะแปลกตากว่าวัดอื่นๆในจีน เพราะปกติแล้วการสร้างวัดของจีน ส่วนมากจะต้องสร้างอยู่บนภูเขานะคะ แต่ว่าวัดหยวนทงสร้างวัดต่ำกว่าภูเขาค่ะ โดยวิหารจะอยู่ต่ำที่สุด เนื่องจากวัดแห่งนี้ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นวัดโดยตรงนะคะ แต่ว่าเคยเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมมาก่อน ดังนั้นคำว่าหยวนทงจึงเป็นชื่อที่ปรากฏในคัมภีร์ของเจ้าแม่กวนอิมค่ะ ฮ่องเต้แห่งราชอาณาจักรหนานโจวได้สร้างวัดนี้ขึ้นระหว่างศตวรรษที่ 8 ต่อมาก็เป็นวัดฝูโถเหลา แต่เมื่อมีการบูรณะอีกครั้งในสมัยราชวงศ์ชิง ก็ได้กลับมาใช้ชื่อหยวนทงเหมือนเดิมค่ะ โดยเป็นสถาปัตยกรรมที่มีการผสมผสานรูปแบบของหยวนและก็หมิง สืบเนื่องเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ภายในวัดที่ศักดิ์สิทธิ์และก็มีชื่อเสียงแห่งนี้นะคะ ยังเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาถึง 3 นิกายค่ะ ได้แก่นิกายมหายานของพม่า นิกายหินยานของไทย และนิกายลามะของทิเบต เมื่อเดินเข้าไปภายในวัด พระองค์แรกที่เราได้เจอก็คือพระสังฆจาย หรือที่ชาวจีนเรียกกันว่าพระในอนาคต จะเป็นพระองค์แรกที่ยิ้มและต้อนรับผู้คนที่เข้ามาไหว้พระ เบื้องหลังของพระสังฆจายจะมีพระอยู่องค์หนึ่งนะคะ เรียกกันว่าอุยโถ เป็นพระที่มีหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยของวัด ดังนั้นเราจะเห็นพระอุยทอหันหน้ามามองไปทางวิหารตลอดเวลา นอกจากนี้สองข้างของพระอุยทอก็จะมีเท้าจตุโลกบาล ซึ่งคนจีนเวลาจะไหว้พระก็จะไหว้ครบทั้ง4ทิศนะคะ คือทิศเหนือเกี่ยวกับพ่อแม่ ทิศตะวันออกเกี่ยวกับครู ทิศใต้เกี่ยวกับครอบครัว และก็ทิศตะวันตกเกี่ยวกับเพื่อนฝูง มีสะพานข้ามไปสู่ศาลาแปดเหลี่ยมกลางสระน้ำที่ตั้งอยู่กลางสระน้ำมรกต สระน้ำนี้สีเขียวสวยเชียวค่ะ ส่วนศาลาแปดเหลี่ยมหลังนี้ก็เป็นศาลาที่อูซันกุ้ยสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ชิง ในศาลาประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิมพันกร และเจ้าแม่กวนอิมพม่า หรือเรียกกันว่าเจ้าแม่กวนอิมหยกค่ะ และที่เป็นไฮไลท์อีกสิ่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติมากราบไหว้ที่ด้านหลังนี้ค่ะ วัดนี้เป็นอาคารสร้างใหม่ ประดิษฐานพระพุทธรูป พระพุทธชินราชจำลอง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานให้อัญเชิญไปประดิษฐานไว้ที่วัดแห่งนี้ จากวัดหยวนทงเราจะพาคุณผู้ชมไปต่อกันนะคะไปกันที่ภูเขาหิมะเจี้ยวจือค่ะไปชมน้ำตกซึ่งกลายเป็นน้ำแข็งจะพบได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงปลายเดือนมกราคมค่ะภูเขาหิมะเจี้ยวจือนี้นะคะเป็นเขาที่ศักดิ์สิทธิ์ของชนเผ่าอี้เป็นเขาที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 4,223 เมตรเป็นภูเขาที่สูงที่สุดของเขตกลางยูนานค่ะ การเดินทางท่องเที่ยวที่ภูเขาแห่งนี้นะคะก็ต้องนั่งรถจากคุนหมิงมาประมาณ3ชั่วโมงค่ะจากนั้นเปลี่ยนรถเป็นรถบัสของทางภูเขานะคะนั่งไปอีกประมาณ 15-20 นาทีต่อรถไฟอีกค่ะยังไม่หมดนะคะซึ่งจุดนี้เจ้าหน้าที่จะให้แผนที่ในการเดินทางเที่ยวภูเขาหิมะค่ะและมีเครื่องกันหนาวด้วยอย่างเช่นเสื้อหนาวถุงมือไว้ขายให้กับนักท่องเที่ยวนะคะเพราะว่าข้างบนนี้อากาศค่อนข้างหนาวเย็นค่ะนอกจากนี้ยังมีออกซิเจนกระป๋องไว้ให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วยเพราะข้างบนระดับออกซิเจนในอากาศจะเบาบางมากจากจุดนี้นะคะเราก็จะนั่งรถไฟไปที่ความสูงจากระดับน้ำทะเล 3,250 เมตรและกระเช้าต่อไปอีกนิด 10 นาทีเท่านั้นค่ะ จากกระเช้านักท่องเที่ยวก็ต้องเดินเท้าขึ้นไปนะคะเพื่อจะได้ไปชมความสวยงามของธรรมชาติแล้วก็น้ำตกที่กลายเป็นน้ำแข็งซึ่งมีถึง3ชั้นด้วยกันค่ะเขาบอกว่าคนที่ร่างกายไม่พร้อมไม่ควรฝืนเดินไปนะคะบรรยากาศข้างบนภูเขานี้ระดับออกซิเจนในอากาศจะเบาบางอาจจะทำให้เราเหนื่อยเร็วและบางคนอาจจะเกิดอาการแพ้อากาศได้บางคนก็หน้ามืดหมดแรงอาเจียนแล้วแต่คนค่ะแต่ว่าทีมงานของเราสู้ค่ะอยากจะเดินขึ้นไปเก็บภาพสวยๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ระหว่างทางก็จะมีจุดพักด้วยรวมถึงชาวบ้านก็จะนำมันเผามาขายให้กับเราค่ะราคาถูกมากๆเลยลูกละ 3-4 หยวนเท่านั้นเองค่ะก็ทานไปเติมพลังแล้วก็คลายหนาวไปด้วยนะคะเพราะมันเผาเขาเผากันสดๆร้อนๆเลยล่ะค่ะจากจุดนี้เราเดินต่อไปไม่ไกลนักเราก็จะได้พบแล้วล่ะค่ะมหัศจรรย์มากจริงๆนี่คือน้ำตกที่กลายเป็นน้ำแข็งอยู่ที่ความสูงจากระดับน้ำทะเล 3,900 เมตรค่ะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้แหม่สวยงามจริงๆเลยใช่ไหมคะนักท่องเที่ยวหลายคนมาถึงที่นี่แล้วหายเหนื่อยค่ะแล้วก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกค่ะ
คุณผู้ชมคะสัปดาห์หน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูความสวยงามตามธรรมชาติธรรมชาติได้รังสรรค์ขึ้นนะคะคืออุทยานป่าหินค่ะถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่สวยงามมากๆแล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ